รีวิวขั้นสุดก่อนตัดสินใจสุ่มตัวละครนารา DPS ตัวใหม่ของเผ่าเกรบอน มีค่าพอที่จะสุ่มหรือทุ่มเทกับการลงทุนมากน้อยหรือเปล่า สายฟรีอย่างเราควรจัดสุดหรือไม่ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม AFK Journey กันอีกเช่นเคยกันนะครับในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูรีวิวความสามารถของตัวละครนารากันหน่อยละกันครับว่าตัวละครนาราเป็นตัวใหม่ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาวันที่ 20 กันยาเนี่ยเป็นตัวที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญ ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูความสามารถไม่ว่าจะเป็นการตีบอสการ PVP การไต่ stage ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเดี่ยว แล้วก็เล่นในรูปแบบของทีมเกรบอลเนี่ยในการปั้นสุดน้องคุ้มค่ามากหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลย อันดับแรกครับสำหรับตัวละครนาราครับจะอัปเดตมาในรูปแบบของตู้ Pick Up ใครที่ยังไม่ได้จัดแพ็ค 3,000% แนะนำว่าให้จัดไว้ก่อนเลยนะ เพราะว่าในส่วนของแพ็ค 3,000%เนี่ยเราจะได้ตัวละครนาราได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันจะมีการแจกตัว Pick Up เนี่ย 40 ใบเลยนะเว้ยทุกคน ก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยคุณจะได้การันตีแน่ๆ1ตัว แล้วก็วันแรกของซีซั่น2เนี่ยก็จะได้อีก 1 ตัวนะครับก็คือเป็นการันตี 40 ใบ อันนี้คือในกรณีที่เกลือนะ ถ้าใครโชคดีอาจจะได้มากกว่านี้นั่นเองสำหรับการสุ่มของตัวละครนารานะครับก็แนะนำว่าควรปั้นให้สูงไว้เท่าที่สามารถจะสูงได้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความสามารถกันหน่อยละกันครับ ในกรณีตัวละครนาราครับในส่วนของ skill นะครับในส่วนของ skill ท่าไม้ตายเนี่ยนาราเนี่ยจะได้รับพลังงาน 750 หน่วยเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ หลังจากชาร์จพลังนะครับเธอจะสร้าง damage อยู่ที่ 320%ใส่เป้าหมายหากอัตราส่วน SP ของเป้าหมายต่ำกว่า 40%นาราเนี่ยจะสร้าง damage จริงอยู่ที่ 560%แทนนะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเอาง่ายๆคือเขามีความสามารถในการกระชากฝั่งตรงข้าม แล้วก็กระทืบแล้วก็ตีเมื่อฆ่าได้ครับเขาจะสามารถกระชากได้เรื่อยๆนะเว้ยซึ่งในส่วนนี้เป็นความสามารถที่ค่อนข้างโกงนอกจากน้องนะครับจะเป็นในส่วนของตัว DPS หลักแล้วนะครับดึงฝั่งตรงข้ามแนวหลังได้ ในส่วนของการดึงอ่ะเพื่อนๆสามารถเลือกดึงตัวละครที่เพื่อนๆต้องการได้ด้วยนะครับนอกจากเลือกดึงตัวละครที่ต้องการได้ เขายังมีความสามารถในการฟื้นคืน SP ที่สูญเสียไปด้วยนะครับซึ่งในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะดี แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือตัวละครเขาเนี่ยอาจจะค่อนข้างแพ้ทางกับการตีบอสนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถใช้ skill เนี่ยกับตัวบอสได้นั่นเองนะครับบอสไม่สามารถโดนดึงได้นะเว้ยแต่ถ้าเป็นตัวแบบ PVP หรือว่าไต่ stage เนี่ยสามารถจัดการได้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นความสามารถในการดึงของเขานะครับผมมาฮะเดี๋ยวเราดูในส่วนของ passive กันหน่อยครับคือนาราครับจะทำการเตะศัตรูใกล้เคียงนะครับแล้วก็งัดศัตรูขึ้นกลางอากาศเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด stun เนี่ย2วินาที ซึ่ง ตัวละครเขาเนี่ยค่อนข้างดีกว่าตัวละครน้องเรนย่านะเรนย่าคือทุก skill stun มีการดวลแบบ1ต่อ1แต่เงื่อนไขเขาก็คือจะต้องกด ulti ให้ได้ คือเขาจะไปดวลได้ อันนี้คือของเรนย่านะ แต่ตัวละครนาราเนี่ยคือแบบกระชากมาได้เลยนะครับ เลือกตัวที่ต้องการ อันนี้คือโกงละนะฮะ หลังจากนั้นครับในส่วนของการปลดตำนาน plus นะครับสำหรับการนั้นปลดตำนานเนี่ยคือนาราจะเพิ่ม Attack เพิ่มขึ้น 10%ระหว่างการต่อสู้ แล้วก็หลังจากการช่วยเหลือหรือฆ่านะครับ Attack ของเธอก็จะเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษอีก 15%นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้น่าสนใจ เอาจริงๆอ่ะเริ่มต้นมาผมว่าคุ้มแล้วนะฮะ ก็คือถ้าได้ 1 ตัวเนี่ยคือสามารถใช้งานได้เลย แต่ถ้าปลดในส่วนของตำนาน plus เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของ Attack เพิ่มขึ้น และจะโกงเป็นพิเศษครับเมื่อเพื่อนๆเนี่ยทำการปลดในส่วนของเทพนิยาย plus เพราะว่าในส่วนของการปลดเทพนิยายครับหลังจากที่นาราเนี่ยเอาชนะศัตรูนะครับแล้วก็แก้แค้นได้ครับเขาจะทำการปล่อยคลื่นกระแทก 2 ช่องเว้ยซึ่งในส่วนของคลื่นกระแทกเนี่ยจะสร้าง damage เท่ากับ 8% ของ SP สูงสุดของเป้าหมายที่พ่ายแพ้ใส่ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่นะครับก็คือดึงมาแล้วฆ่าได้แล้วกระทืบพื้นเป็นคลื่นออกไปนะครับอันนี้คืออยู่ในระยะ 2 ช่อง แล้วก็ในกรณีนี้ครับถ้าเราทำการตีบวกอาวุธนะครับก็จะเพิ่ม damage กับเพิ่ม SP สูงสุดของเป้าหมาย และเพิ่มการรักษา ในส่วนนี้แหละจะเป็นความสามารถที่นาราเนี่ยถ้าเอาลงเดี่ยวๆไม่มีฮิวนะครับตัวเขาเนี่ยสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าตีบวกจริงๆเท่าที่ดูมานะ ประมาณบวก 15กำลังดี แต่ถ้าไม่ค่อยมีงบแนะนำว่าประมาณสักบวก 10 ก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่าในตัวเกมมีระบบในส่วนของการย้ายตีบวกมาแล้วนะครับสำหรับซีซั่น2เพื่อนๆสามารถย้ายตีบวกเนี่ยไปให้ตัวละครนาราได้นะครับและในกรณีที่เราปลดในส่วนของเลเลอร์พลัสนะครับอันนี้คือหลังจากเอาชนะศัตรูได้นะครับจะฟื้นคืนพลังงาน 250 หน่วยทันทีทำให้ตัวละครนาราครับมี ulti ที่จะใช้งานต่อเนื่องได้ไวมากๆแต่ในส่วนนี้ครับสำหรับใครที่มีงบค่อนข้างจำกัดหรือว่าเลือกปั้นสุดได้แค่ตัวเดียวผมมองว่าในส่วนของการปลดเทพนิยายพลัสค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วสำหรับสายฟรีนั่นเองที่เหลือเราก็สะสมกิจกรรมต่างๆที่ตัวเกมแจกครับแล้วก็เอาหินตีบวกเนี่ยเอามาตีบวกอาวุธของเราได้เหมือนกันนะส่วนความสามารถของตัวเขานะครับก็สามารถอัพระดับเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ในส่วนนี้ผมมองว่าไม่ต้องลงทุนเพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่าในการปลดเพิ่มเติมเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการปลด status แล้วก็ใช้ตัวละครที่ค่อนข้างเยอะมากๆอันนี้คือถ้าใครเป็นวานหรือว่าสุลต่านเนี่ยให้เขาจัดกันไปเลยนะครับส่วนสายฟรีของเราก็สักประมาณเทพนิยาย plus ก็เพียงพอแล้วนะครับในส่วนนี้ครับตัวละครนาราครับเราปั้นสุดทุกอย่างแล้วก็ตีบวกเป็น 20 จริงๆแล้วอ่ะตีบวกแค่ 15 ก็พอแล้วนะครับหลังจากบวก 15 status ต่างๆก็แทบจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับในส่วนของ skill EX ก็จบแล้วที่เหลือครับมันก็จะเป็นแค่การเพิ่มในส่วนของค่าพื้นฐานเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความสามารถในส่วนของตัวละครนารา ในรอบนี้ครับเราจะเอาตัวละครนารานะครับมาเล่น combo ในส่วนของเผ่าเกรบบอนทั้งหมดเลย แล้วก็มาดูความสามารถกัน ในส่วนของพื้นที่เอฟเฟกของเกรบบอนนะครับผมก็อัพในส่วนของ stage 1เต็มแล้วนะครับแต่เราจะใช้ aura buff ได้ก็ต่อเมื่อเราอัพในส่วนของ stage 2เต็มนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของช่องพรสวรรค์ buff นะเอาง่ายๆครับเวลา buff ต่างๆเนี่ยของช่องเนี่ยก็จะสามารถเอามาใช้กับตัวที่วางในตำแหน่งที่เป็น buff นะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์ buff พรสวรรค์สังกัดนะครับผมอันนี้ใครอยากรู้รายละเอียดว่าวางแล้วได้ buff อะไรนะครับเดี๋ยว กดตัว i ทางด้านขวาได้นะ มีคลิปรีวิวในส่วนของการจัดทีมกันอีกทีนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนนะครับไปดูความสามารถแบบ1ต่อ1กันก่อนเลยละกันว่าตัวละครนาราแบบ1ต่อ1เนี่ยเขาเก่งแค่ไหนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดแบบ full team นะครับผมก็จะได้รับ buff ตรงนี้ไปด้วยแล้วก็ buff ตรงนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ aura buff เนาะเราจะเอาออกไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครนารามาวางนะครับ เวลาเราวางตัวละครนาราสังเกตไหมครับว่าไอสัญลักษณ์สมอเรือเนี่ยมันจะเป็นการดึงตัวนั้นที่เราต้องการ ในกรณีนี้เพื่อนๆสามารถดึงได้ทุกตัวเลยนะเว้ยทุกตำแหน่งที่เป็นแนวหลังนะครับอยากดึงตัวไหนก็สามารถดึงได้ไอพวกที่อยู่แนวหลังเนี่ยเราสามารถแก้ได้เลยนะฮะตอนนี้ผมอยากต้องการดึงเซอร์เซียครับเราก็จะทำการกดต่อสู้ไปได้เลยปึ้ง กระชากเห็นไหมกระชากเซอร์เซียเข้ามาครับแล้วก็ฟัน เมื่อตีได้ครับ สับลงไปครับฆ่าได้แล้วก็จะทำการกระทืบพื้นแล้วก็โจมตีนะครับเห็นไหมว่าเวลาสับคือแรงมากแล้วก็กระชากต่อมาครับ แล้วศัตรูจะติด stun นะครับแล้วก็สับอีกทีโคตรแรงคิดดูดิ แล้วก็สับ1-1ก็ไหวนะครับอันนี้เป็น stage เริ่มต้นของซีซั่น2นะครับผม จะสังเกตว่า damage ที่เขาทำได้คือแรงมากๆนอกจาก damage แล้วเขายังสามารถฟื้นฟูได้นะเว้ยดูดิปริมาณการฟื้นฟูค่อนข้างสูงมากๆอาจจะมองตรงนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับเอาไปเจอที่มันตึงๆหน่อยละกันสำหรับหอคอยไม่แน่ใจว่าวันนี้เปิดหอคอยหรือยัง โอเควันนี้หอคอยของเกรบอนนะครับ เราไปลองหอคอยของซีซั่น2กันหน่อยละกันครับมันก็จะเริ่มโหดขึ้นเยอะหน่อยนะครับเป็นเลเวล260นะฮะผมก็จะเอาตัวน้องเขานะครับไว้แนวหน้าเหมือนเดิมเราจะทำการดึงตัวนี้นะฮะนี่เอาคาโรลีนาออกมาแล้วก็ พัฒนาการแล้วกัน กดต่อสู้ไปได้เลยครับทุกคน เขาจะกระชากโอ้ยนี่เป็นกระชากโรแวนแล้วก็ stun เห็นไหมเตะ stun ต่อให้เขาโดนพัฒนาการนะครับ แต่พลังงานของเขาเนี่ยก็จะเต็มไวเมื่อพลังงานเต็มครับเขาจะทำการสับศัตรูแล้วก็กระทืบพื้นคือถ้าศัตรูที่ออกันใกล้ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีหน้าตีใกล้หรือว่าตัวเขาเข้าไปนัวใกล้ๆครับมันจะค่อนข้างโกงมากเพราะว่ากระทืบพื้นทีหนึ่งคือแบบแรงตัวข้างๆก็จะโดนเห็นไหม อาจจะโดน damage แค่ประมาณ 8-10% แต่ในส่วนนี้ถือว่าแรงพอสมควรนะแล้วก็เตะอีกที คุ้มเอาจริงๆอ่ะปั้นสุดผมว่าโคตรคุ้มเลยครับสำหรับตัวละครนารานะฮะ ก็ damage ก็จะประมาณนี้แล้วก็ SP ประมาณนี้แต่ถามว่าสายฟรีเนี่ย สามารถปั้นได้ไหมผมมองว่าถ้าเริ่มต้นเอาสักปลดอาวุธได้จะดีมากๆครับตัวเขาอะเริ่มต้นมามันก็อยู่ในระดับ rank S แล้วก็คือเก่งได้แล้วแต่ถ้าอยากให้ไปในส่วนของ S บวกหรือว่า Triple S เนี่ยก็จะต้องทำการปลดอาวุธเพื่อที่จะได้ดึงศักยภาพเพิ่มเติมของตัวเขานะครับการกระชากต่อเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมากๆมาต่อไปเดี๋ยวเราไปลองใน Arena กันหน่อยละกันครับนี่ Arena อันนี้ Arena เรายังอยู่อันดับเริ่มต้นนะครับมันก็เลยแบบอาจจะลองอะไรได้ไม่เยอะนะ แล้วก็วาง หลักๆแล้วตัวเขาเนี่ยเก่งทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะครับแต่จะโกง PVP มากกว่าเพราะว่าเราสามารถกระชากตัวที่เราต้องการมาทำ damage ได้เหมือนกันนะครับต่อให้ตัวเขาจะโดนพัฒนาการ แต่เขายังคงมีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดของตนเองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่ากับการปั้นมากๆผมลองรีหาที่มันสูงกว่านี้ได้ไหมมีสูงกว่านี้ปะน่าจะสุดประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราต้องไต่ arena ขึ้นไปก่อนนะครับมันก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่เก่งๆกว่านี้นะฮะอย่างต่อมาเดี๋ยวเรามาทดสอบบอสกันหน่อยครับทุกคนสำหรับการตีบอสว่าตัวละครนาราคุ้มค่ากับการตีบอสมากน้อยแค่ไหนในรอบนี้นะครับเราจะเอาตัวเขาลงแบบตัวเดี่ยวๆเลยนะยังไม่เอาตัวอื่นมาบวก buff นะครับอ่ะมาลองแบบ damage pure ๆหน่อยครับว่าความสามารถกับบอสเนี่ยตัวเขาเป็นยังไง ไปฮะต่อสู้ได้เลย ปึ๊บอ่ะคือเขาไม่สามารถกระชากบอสได้ครับแต่รอบนี้เราต้องไต่บอสไปก่อนนะเพราะว่ามันเป็นบอสเริ่มต้นเนาะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราไต่ไปจนถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นแบบ Infinity นะในรอบนี้เราจะมาดูกันนะครับว่านาราเนี่ยจะได้รับ buff อะไรแล้วก็จะโดน damage จากบอสมากน้อยขนาดไหนนะฮะมาเริ่มการต่อสู้เลยนะครับเริ่มไปครับตัวเขาเนี่ยจะไม่สามารถกระชากบอสได้ครับเมื่อไม่สามารถกระชากได้ตัวเขาจะวิ่งเข้าไปหาบอสโดยตรงนะแล้วก็จะเป็นการทำ damage กับบอสในส่วนนี้ครับมี buff ในส่วนของความเร็วในการโจมตีนะครับมาจากตรงนี้นะฮะนี่อันนี้สร้าง damage ใส่ศัตรูเนาะแล้วก็จะโดน damage จากบอสแต่ถามว่ายืนได้นานไหมก็ได้นานพอสมควรนะครับ อันนี้โดนบอสตีรัวๆนะครับโอ้โหแต่เลือดไหล คือ damage กับบอสเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันเป็นตัวที่เป็นประเภทของการกระชากไปแบบเดี่ยวมากกว่าแล้วก็ถ้ากระทืบในรูปแบบหมู่เนี่ยจะค่อนข้างแรงอันนี้ damage เดี่ยวของเขาเนี่ยสามารถสร้างได้อยู่ที่ประมาณ 20M นะครับไอกรณีที่เราอัพสุดเนาะแต่ในรอบนี้ครับเราจะทำการเพิ่มในส่วนของตัวละคร buff กันหน่อยละกันครับว่าในกรณีที่เราใส่ตัวที่มีการ buff นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวกสโมกี้นะครับหรือว่ามิโคล่าเนี่ยเขาจะดึง buff ได้มากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวเรามาจัด formation กันนะครับในรอบนี้เราจะจัดเซตตีบอสแบบ full เลยนะครับแต่เอาตัว damage เป็นตัว นารานะรอบแรกเราน่าจะต้องมีแท้งนะครับปุ๊บ นี่วางไปแล้วก็เอาไว้ตำแหน่งหลังเพื่อบวก buff จากนั้นผมจะต้องใช้ในส่วนของตัวละคร มิโคล่ามิโคล่าไปนะครับสร้างสนาม buff ไว้แนวนี้นะฮะมิโคล่าแล้วนะครับเราจะใส่ตัวสโมกี้เพิ่มไป1ตัวสโมกี้เราจะเอามาบวกในของความเร็วการโจมตีและตัวสุดท้าย พลาดไม่ได้ครับลิลลี่เมย์นะฮะไหนๆก็วางแล้วจะวางตำแหน่งประมาณนี้นะครับสำหรับ formation ส่วน buff ตรงนี้ เราจะใช้เป็นอันนี้ละกันครับสร้าง damage เพิ่มเติมใส่ศัตรูเนาะจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบ damage กันว่าจะติด top 1หรือเปล่าไปครับเริ่ม turn ไปครับ buff นะครับรู้สึกว่ามันนอก area ของสโมกี้นะเพราะส่วนใหญ่ที่เหลือคือ <laughs> เป็นแนวหน้ากันหมดเลย โอ้โห นอก area แต่ได้ buff อยู่ลิลลี่เมย์ได้ buff อยู่เป็น Attack เวท ส่วนนารานะครับ นาราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อยู่ขวานี้ใช่ปะ ได้รับ buff นะครับ เป็น Attack ความเร็วโจมตีนะครับ ป้องกันนะครับ มีอะไรอามีตีทะลุลด cooldown ก็มีนะครับ สัญลักษณ์ แต่เรามีกรอบแตกนะ ตอนนี้ 70 ล้านละ ถึง100ไหม เพราะว่ามีคนทำไว้100 ล้านนะ 19 วิครับ เดี๋ยวเราจะมาดู damage โดยรวมว่าตัวละครเขาเนี่ยทำ damage ไปได้เท่าไหร่นะครับ โอเคเราทำ damage โดยรวมไปประมาณ 89 ล้านนะ ไม่รู้ติดอันดับหรือเปล่า อยู่อันดับที่ 2 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ damage นะครับ ก็เท่าที่ทุกคนสังเกตนะครับว่าตัวละครนาราเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมาะกับการไป PVP แบบ 5 มากกว่านะครับ แล้วก็การไต่ stage มากกว่า ถ้าไปตีบอสที่เป็นเป้าหมายเดียวนะครับ ความสามารถที่เป็นจุดเด่นของเขานั่นก็คือการกระชากแล้วก็มาฟันเนี่ยในส่วนนี้มันจะหายไปเลยนะครับ มันจะมีแค่รอ ulti แล้วก็ฟันศัตรูแล้วก็ระเบิดพื้น ซึ่งในส่วนนี้มันก็ไม่ค่อนข้างเขาเรียกว่าไงดีอ่ะมันไม่คุ้มสำหรับการเอามาตีบอสนะครับเนี่ยเราดูที่ในส่วนของ damage ได้เลยนะครับว่าในการตีบอสในส่วนนี้มันไม่คุ้มเลยนะครับก็เอาง่ายครับถ้าจะใช้งานจริงๆอ่ะผมมองว่าเอาไป PVP กับ PVE อ่ะอันนี้เกิดประโยชน์สูงสุดแน่นอนครับส่วนการตีบอสเนี่ยเอาไว้ให้กับตัวละครที่เป็นการตีเดี่ยวจะดีมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจในการเอามาเล่นนั่นเองสำหรับนาราก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผม cheer up ได้เลยนะครับว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่ามากๆสำหรับซีซั่น2สายฟรีที่กำลังลังเลอยู่ว่าพี่ผมจะเปิดในส่วนของตัวละครนาราดีหรือเปล่าแนะนำว่าเปิดไปเลยครับว่ามันค่อนข้างคุ้มกับการปั้นแน่นอน เพราะในส่วนนี้ครับมันจะเป็นภาพรวมที่แบบปั้นสุดจริงๆว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็เอาไว้แบบประกอบการตัดสินใจได้เหมือนกัน ส่วนใครที่ยังลังเลอยู่ว่าเราจะจัดตัวละครอะไร ก็สามารถรอ cooldown ได้นะครับนอกจากตัวละครนาราแล้วก็มีตัวละครซินแบกแล้ว มันก็จะมีตัวละครอื่นๆ ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาตามหลัง ก็น่าจะใช้ระยะเวลาประมาณ 20 จนถึง 30 วันในการอัปเดตนั่นเอง ก็น่าจะมีเวลาเพียงพอต่อการเก็บตองทรัพยากรของเราในการสุ่มตู้ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในอนาคตนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และก็ท่านเพื่อชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไปด้วยนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ